สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ EP นี้จะมารีวิวกล้องวงจรปิดค่ะ ซึ่งกล้องตัวนี้ก็จะมีชื่อว่า vstarcam นะคะ เป็นกล้องวงจรที่ต่อผ่าน Wi-Fi สามารถดูออนไลน์ได้เลยนะคะ แล้วก็ราคาไม่แรงมากนะคะ อยู่ที่ประมาณ 500-600 บาท ตัวนี้จะเป็นกล้องเปล่าๆ ไม่มีเมมนะคะ ถ้าเราต้องการบันทึกเหตุการณ์เราก็สามารถซื้อเมมมาเพิ่มได้ค่ะ ซึ่งความละเอียดของกล้องตัวนี้นะคะ จะอยู่ที่ 1920 x 1080p ค่ะ สามารถใช้กับระบบมือถือ iOS Android หรือว่า Windows PC ได้นะคะ ดูพร้อมกันได้ถึง 4 เครื่องในเวลาเดียวกันค่ะ แล้วก็ 1 อุปกรณ์สามารถเพิ่มกล้องได้สูงสุดถึง 64 ตัวเลยค่ะ ตัวนี้รองรับ Wi-Fi เป็นแบบ 2.4 จิกนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะคะว่าขั้นตอนการติดตั้งเป็นยังไงบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ ตัวกล้องของเขานะคะจะมีช่อง USB ช่องนี้จะไว้สำหรับการชาร์จค่ะ เมื่อเราได้ของมานะคะ ให้เราไปชาร์จให้เรียบร้อยก่อนค่ะ ชาร์จไว้สักครู่นะคะ กล้องก็จะเริ่มทำงานค่ะ หลังจากนั้นจะมีคู่มือมาให้นะคะ ให้เราไปทำการดาวน์โหลดแอปที่อยู่ในคู่มือให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ลงทะเบียนให้เรียบร้อยด้วยค่ะ หลังจากที่เราลงทะเบียนเรียบร้อยนะคะ ตัวแอปเขาก็จะให้เราสแกน QR code ของกล้องนะคะ ซึ่งตัว QR code จะอยู่ที่ฐานของกล้อง กล้องตัวนี้ก็จะไปโผล่ในแอปของเราเรียบร้อยเลยนะคะ เมื่อเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วนะคะ เรามาดูภาพกันค่ะว่าการมองผ่านออนไลน์กล้องจะมีความคมชัดขนาดไหน นี่เป็นหน้าจอที่เราดูผ่านออนไลน์นะคะ ซึ่งกล้องตัวนี้นะคะ มีเลนส์หมุนกว้างอยู่ที่ 107 องศาค่ะ รวมกับการหมุนแนวนอนจะอยู่ที่ 350 องศาค่ะ เป็นการป้องกันรอบด้านเลยนะคะ เราสามารถเลื่อนหน้าจอเพื่อหมุนกล้องหรือว่าทำให้กล้องเคลื่อนไหวอัตโนมัติได้ค่ะ นอกจากนี้นะคะ ยังมีลำโพงแล้วก็ไมโครโฟนในตัวด้วยค่ะ เพื่อให้เราสามารถพูดคุยกับใครก็ได้ที่ยืนอยู่หน้ากล้องนะคะ วิธีการใช้งานไมโครโฟนก็จะทำประมาณนี้ค่ะ
Hello.
หลังจากที่เราพูดผ่านไมโครโฟนนะคะ ก็จะมีลำโพงต่อไปที่ปลายสายค่ะทำให้ปลายสายได้ยินเสียงที่เราพูด ตอนที่เราทดลองใช้เนี่ยเรารู้สึกว่าเสียงมีการ delay แล้วก็ภาพบางช่วงเนี่ยอาจจะมีการ delay ด้วย ตัวนี้เราไม่แน่ใจว่าเกิดที่กล้องหรือว่าเป็นที่เน็ตนะคะสำหรับช่องตัวนี้นะคะ จะเป็นช่องที่ใส่ memory นะคะสำหรับใครที่ไม่ต้องการตั้งโต๊ะนะคะ จะเอาไปติดผนังเขาก็จะมีฐานมาให้ด้วยค่ะ ฐานตัวนี้มาพร้อมกับน็อตนะคะ โดยรวมเราถือว่าราคาตัวนี้ไม่แรงมากแล้วก็ใช้งานภาพคมชัดค่ะ ส่วนการ delay เราไม่แน่ใจนะคะ ว่าเกิดจากอินเทอร์เน็ตหรือว่าตัวกล้อง ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ช่องของเราเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ